สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมา ชื่นชมกับ พืชมงคลของเราครับอีกชนิดหนึ่งวันนี้จะแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือกวักมรกตนะครับ กวักมรกตก็จะมีหลายสีนะครับแต่วันนี้ของเรามีกวักมรกตแบบสีเขียวธรรมดาธรรมดาแต่ดูสวยครับ เมื่อเราปลูกลงในกระถาง แล้วก็จำกัดให้เขาเติบโต ไม่ต้องโตมากนะครับเป็นคล้ายๆกับว่า กวักมรกตกระถางเล็กๆแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ ใบเขาก็จะเล็กลง กระทัดรัดสวยมาดูกันเมื่อเรานำกวักมรกต มาลงปลูกในกระถางที่เราจำกัดพื้นที่ให้เขาเป็นกระถางขนาดย่อมๆอย่างนี้นะครับ เขาก็จะ ออกแบบใบของเขาให้เล็กลง กระทัดรัดแน่นสวย กวักมรกตปลูกง่ายครับ เราจะปลูกด้วยใบหรือว่าแยกหน่อ ก็ได้นะครับเอาใบชำไว้ในทราย เขาก็จะเกิดกวักมรกตโขดเอาไปปลูกได้อีกนะครับ การที่เราจะทำให้กวักมรกตนี้นะครับ สวยนะครับกระทัดรัด ไม่ ใหญ่โตมากมายนะครับอยู่ในกระถางที่สวยๆลักษณะนี้ ก็ไม่ยากครับเพียงแค่เราจำกัดรากเขา เอารากเขาให้อยู่ในกระถางลักษณะนี้ แล้วก็เลี้ยงไว้ดูแลปุ๋ยเขาพอประมาณ แค่นี้เขาก็จะเป็นกวักมรกตขนาด กระทัดรัด สวยๆอย่างนี้นะครับ สำหรับกวักมรกตนี้นะครับเป็นพืชมงคลอีกชนิดหนึ่ง ปลูกไว้ในบ้าน ก็จะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับ กวักแต่สิ่งดีๆเข้าบ้าน นะครับให้เจ้าของมีแต่สิ่งดีๆไหลเข้าในบ้านนะครับ ประโยชน์ อย่างหนึ่งที่เราได้รับจากเขาก็คือความสวยงามนอกจากความสวยงามแล้วนะครับประโยชน์ที่เห็นชัดๆก็คือ เขาจะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย สามารถที่จะปลูกไว้ในบ้านได้นะครับ กวักมรกตนี้เขาฟอกอากาศได้ จะทำให้เพิ่มออกซิเจนในห้อง ปลูกง่ายนะครับดูแลง่าย ถ้าอยู่กลางแดดสีเขาก็จะเข้มขึ้น ถ้าอยู่ในร่มที่จำกัดแสงมีสแลนบังแสงเขาใบเขาก็จะออกขาวๆหน่อยหนึ่งอย่างนี้ก็สวยครับ สำหรับวันนี้นะครับเกษตรในรั้วบ้านชาแนล แนะนำ วิธีปลูกกวักมรกตแล้วก็โชว์ความสวยงามของกวักมรกตนะครับ ปลูกยังไงให้ กระทัดรัด แน่น สวยแบบแข็งแรง ใส่กระถางย่อมๆได้วางไว้ในมุมหนึ่งของบ้าน สวยและฟอกอากาศด้วย อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ